ท่านผู้ชมครับต่อเนื่องจากการคุกคามองค์สมเด็จพระเทพของตะวันของ กลุ่มเด็กทะลุวังนะครับ มันมีเรื่องต่อเนื่องที่สังคมไทยควรจะต้องใคร่ครวญและพิจารณา เราพูดเรื่องการแก้มาตรา 112 กันในสังคมไทยเนี่ยนะครับ โอ้โหอย่างกว้างขวาง และการพูดอย่างกว้างขวางก็เหมือนที่ผมเรียนเอาไว้ครับว่ามันเป็นการพูด เรียกว่าเชิงรับในทางยุทธศาสตร์พรรคอนาคตใหม่ต่อเนื่องถึงพรรคก้าวไกลจนถึงกระบวนการสามกีบสร้างกระแส ย้ำว่าสร้างกระแส แก้112ไหมแก้112ไหม นะไปถามเศรษฐา เห็นไหมก็พูดว่า ไม่ยกเลิกแก้อุ้งอิงก็ไปแบบนั้น ความหมายของการแก้มาตรา112เนี่ยนะครับ ในทางยุทธศาสตร์เชิงรุกของพวกสามกีบของพวกพรรค อนาคตใหม่เนี่ยมันหมายถึง การแก้ เพื่อลดทอนความคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ลง ศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัย ชี้ชัดลงไปว่านี่เป็นการล้มล้าง ทีนี้ วันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะ เรียนให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆว่ามาตรา 112 เนี่ยแท้จริงมันคืออะไร และผมจะย้ำเลยว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแก้ จากกรณี การคุกคามสมเด็จพระเทพเนี่ย ยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ท่านผู้ชมดูกฎหมายหน้าจอไปพร้อมผมนะครับ กฎหมายอาญามาตรา 112 นี่เขียนไว้ว่า ผู้ใด หมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง 15 ปี ผมจะเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ กฎหมายเนี่ยนะครับถ้าไม่มีโทษ ก็ไม่มีความสำคัญอะไรไม่มีใครปฏิบัติตาม ดังนั้น ในแง่ของนักกฎหมายเนี่ยครับ เขาถึงจะแยกนะครับ กฎหมายเอาไว้เป็น4ช่วงด้วยกัน นะครับ4ช่วง แปลว่าอะไร นี่ใช้ศัพท์ภาษาผมนะช่วงแรกก็คือใครหรือผู้ใด นี่หมายความว่าตัวผู้กระทำใครหรือผู้ใด กระทำอะไร นะก็มีการกระทำหรือมีกรรมที่คนนั้นทำนะแล้วก็3ใครคือผู้ถูกกระทำผมย้ำนะท่านผู้ชมจำเอาไว้ดีๆนะครับใครคือผู้ถูกกระทำแล้วก็4 เมื่อมีการกระทำแบบนี้คนทำจะต้องได้รับโทษแบบนี้ ที่เรามาดูกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยครับ ผู้ใด คือไอ้คนที่จะก่อเรื่องนะครับ การกระทำคืออะไรมันมีอยู่3อันต้องแยกนะครับ นั่นก็คือ หมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดง ความอาฆาตมาตร้าย เห็นไหม มันมีการกระทำ3อย่าง โทษที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่3ปีถึง15ปีเนี่ย ก็เพื่อให้ช่องของกฎหมายมันไปถึง การแสดงหมิ่นประมาทเฉยๆกับอาฆาตมาตร้ายเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าโทษมันเท่ากันไหม หรือมันหนักหน่วงกว่ามันหนักหน่วงกว่า นะครับ บทลงโทษถึงเขียนว่ายาวเพื่อให้ศาลได้ใช้ดุลพินิจ ผู้ใด นะหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ให้ดูชัดๆก็คือ ผู้ที่ถูกกระทำในกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยครับ คุ้มครอง ในแง่ของตัวบุคคลเนี่ย4บุคคลเท่านั้น1คือ พระมหากษัตริย์2พระราชินี3รัชทายาท4ผู้สำเร็จราชการแทน มันเป็นกฎหมาย ที่ ใช้สำหรับคนแค่4คน แล้วคนอื่นๆล่ะ พระบรมวงศานุวงศ์อื่นๆล่ะ ผมเรียนท่านผู้ชมได้เลยว่ากฎหมายอาญามาตรา112ไม่คุ้มครองครับ ผมไม่ใช่มาชี้ช่องให้โจร มาชี้โพรงให้กระรอกครับไอ้พวกนี้มันรู้มันถึงมุ่งไปที่สมเด็จพระเทพ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูกัน ว่าพระบรมวงศานุวงศ์ นะที่ อยู่ในราชวงศ์จักรีในปัจจุบันที่เป็นองค์สำคัญสำคัญเนี่ยมีใครบ้างพระบรมวงศานุวงศ์นะครับในวันนี้ที่มีเนี่ยนะครับ ผมจะไม่พูดยศ นะครับ เต็ม เอาภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ที่พวกเรา จำ ติดประทับอยู่ในใจหนึ่ง สมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์ภา ไม่คุ้มครอง นะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี ไม่คุ้มครอง สมเด็จพระเจ้าลูก ยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกร พระองค์ทีก็ไม่คุ้มครอง พระราชโอรสพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้ง3พระองค์กฎหมายอาญามาตรา 112 ก็ไม่คุ้มครองนะ เพราะยังไม่ได้มีการตั้งรัชทายาท กลับมาดู พระพันปี สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ 9 ที่เราเรียกว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จนติดปากมาอย่างยาวนาน ในสมัยรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กฎหมายคุ้มครองครับ วันนี้ อยู่นอกกรอบการคุ้มครองแล้วเพราะไม่ได้เป็นพระราชินีแล้ว เห็นไหมครับ มาลำดับถัดมานะครับ บรรดา นะครับ พระญาติ ซึ่งหมายถึงพี่น้องของพระเจ้าอยู่หัว นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเทพนะสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้รับการคุ้มครองหรืออย่างสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่าง หรือเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ของพวกเรา ก็ ไม่ได้รับการ คุ้มครองนะครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภา จุฑาภรณ์ ก็ไม่คุ้มครอง พระเจ้าพระวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณ ก็ไม่รับการคุ้มครอง ท่านผู้ชมครับ นี่ผมยกตัวอย่าง พระบรมวงศานุวงศ์เชื้อพระวงศ์ทั้งหลายเนี่ย กฎหมายอาญามาตรา 112 ไม่ได้ ให้การคุ้มครอง ถามว่าพวกนี้รู้ไหมมันรู้นี่ไม่ใช่การชี้โพรงให้กระรอก มันรู้เมื่อมันรู้เนี่ยนะครับตรงนี้จึงเป็นเงื่อนไขของมัน ที่จะใช้ก่อกวนบั่นทอนโจมตี มันจะไปกลัวอะไร ขนาด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันยังกล้าโจมตีมันยังกล้าแต่งกายล้อเลียนมันยังกล้า ทำสิ่งที่ สะเทือนใจของคนไทยมันทำได้ทุกอย่างดังนั้น ท่านคิดว่าถึงเวลาแล้วยัง ที่ ควรจะแก้กฎหมายอาญามาตรา 112 ให้ครอบคลุมพระบรมวงศานุวงศ์ จะเป็นขนาดไหนก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากัน แต่ เรื่องที่เกิดขึ้นกับสมเด็จพระเทพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะ ตระหนักกันและผู้ที่ควรตระหนักที่สุดคือรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลหรือนายกเศรษฐาที่จะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบหรือออกมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เอาเถอะ ผมว่าไปคาดหวังกับพรรคเพื่อไทยก็เท่านั้น ไปคาดหวังกับเศรษฐา นะพ่อค้าคอนโดก็เท่านั้น มาคาดหวังกับใครสักคน ดูเหมือนจะเชียร์นะแต่ไม่ใช่ แต่เมื่อแสดงความคาดหวังไปแล้วไม่ทำก็เสีย เลย ผมกำลังพูดถึง นายอนุทินชาญวีรกุล หรือที่เรียกกันว่าเสี่ยหนูนายอนุทิน ก็ต้องถือว่า เจริญเติบโตมาทางการเมือง อยู่ภายใต้บารมี ของคุ้มบุรีรัมย์ หรือ นายเนวินชิดชอบ แต่ก็แสดงให้เห็นความเป็นตัวของตัวเอง จัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับนายเนวินอย่างเหมาะสม วันนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีสถานะเป็นอันดับสอง นะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ ประกาศแสดงความจงรักภักดีมาโดยตลอด สโลแกนคือพูดแล้วทำผมมาทวงคุณอนุทิน คุณพูดเรื่องความจงรักภักดี ทั้งต่อสาธารณชนและต่อส่วนตัวให้ผมฟังมาโดยตลอด พูดแล้วช่วยทำหน่อย ช่วยแก้มาตรา 112 เสนอกฎหมายแก้มาตรา 112 ให้ คุ้มครองพระบรมวงศานุวงศ์หน่อย อย่า ไปทำการตั้งรับ หรือแสดงออกถึงความจงรักภักดีแต่ปาก ผมไม่ได้ว่านะ แต่ การที่พูดแล้วไม่ทำอะไรแล้วมันเกิดเหตุให้เห็นเป็นที่ประจักษ์กันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าคุณทำคุณจะรับการยกย่องสรรเสริญ นะสสของพรรคภูมิใจไทยมีเพียงพอที่จะทำได้และดูที่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนเนี่ยนะ มันไม่กล้าเดินมันไม่กล้าเห็นชอบ ในกฎหมายอย่างนี้ ฝากเอาไว้ครับ คุณอนุทิน